คือเบื้องต้นตอนนี้มันโชว์ EGR นะ
มันเป็นไฟโชว์ตัวนี้
นี่ครับกับตัวนี้เลยแมนไอ้พูดมาโดนหรอบ่
โดนเตือนแล้วครับ
มันพูดมาโชว์
เนี่ยโอ้โชว์ก่อนบ่อุดอีก
โอ้โชว์กันหมดครับ แต่นี่คือขึ้นพูดตัว EGR มอเตอร์ฟังหน่อยเนี่ย โอเคครับ สวัสดีครับผมช่วงผมรับทางเริ่มหลานนัดอะไรสิวันนี้มีออนิวนะครับมาโดยอาการไฟโชว์ลูกค้าว่าไฟโชว์นะครับ ไฟโชว์ไฟโชว์ยังมาเบิ่งก่อนว่าเป็นยังไฟโชว์ นี่นะครับ T0401 ระบบหมุนเวียนไอเสีย ตรวจพบไม่ การไหลไม่เพียงพอนะครับEGR นั่นเองนะครับ EGR หรือ มอเตอร์นะครับที่ว่ามันตาย นี่นะครับ คือ ยูโร3นี่สิอุดได้เลยนะครับยูโร3อุดได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นยูโร4นี่มันอุดแต่ต้องปิดโค้ดมันนำนะครับ เพราะว่ามัน อัจฉริยะตัวนี้ นี่ครับมอเตอร์ตัวนี้นะครับที่ว่ามันเสีย
บ่เห็นเรียบ
ไม่เห็นหรอ
แม่นต้องไฟอ่ะ
ต้องไฟหรอ
แม่ต้องไฟ
นี่มอเตอร์ตัวนี้ นี่เราตามจุดนี่ นี่นะครับตัวนี้นะครับมันเสีย ซึ่งเบื้องต้นแจ้งลูกค้าไว้นะครับลูกค้าว่าที่ remap เลย remap เลยนะครับใส่งานไปเลยตัวนี้ ถ้าว่า remap ก็ได้อยู่เปลี่ยนมอเตอร์มานะครับแต่ว่ามอเตอร์ครับผมเป็นถือๆครับที่5,000อยู่ดิตัวนี้โอเคครับก็จะทำการ ให้ลูกค้าให้ลูกพี่ถูกไฟนะครับ remap ไป นะครับเราเข้าที่ทำการบูตไฟเก่าออกมานะครับเก็บไว้จากเขียนใหม่นะครับเขียนปิดโค้ดนะครับแล้วก็ตูนเพิ่มขึ้นนะครับจะทำการเก็บไปก่อนนะครับ
มีเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวหนุนท้ายล่างให้นะครับ remap ทำท้ายล่างแล้วก็มีวัดบูทเดี๋ยวพาลูกค้าไปเลือกวัดบูทนะครับ
แม่นครับ ถ้าเบิดชุดมันก็1,500ครับ นี่พวกหน้าขาวแล้วก็หน้าทองเข็มดำดำเข็มทองครับ
ตัวหน้าทองจะทำเลยเบิดจุด
1,500กันนะแม่นครับ แต่ถ้าเป็นขาบอกของไอรอนบาร์นี่มันสิได้เพิ่มราคาด้วย
ถ้าเป็นขาดำเลยครับ
ขาดำกับ1,500กันครับ
เอา
ขาดำกับ1,500ขาไทยที่กับ1,500ครับ นี่นะครับลูกค้ามีเพิ่มเติมเป็นวัดบูนนะครับหน้าดำเข็มทอง35ปอนด์นะครับกับขาออโต้ไทเท ตอนนี้ทางเราก็กำลังดำเนินการติดตั้งให้ลูกค้าอยู่นะครับ แล้วรอ
นะครับติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวัดบูธ บ่ค่อยเห็นมันไหนนะครับ
ได้เยอะ
นี่นะครับ ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวัดบูธ ต่อไฟรีให้นะครับ หน้าดำเข็มทองล้อๆนะครับผมขาไทเท หลังจากที่แกะไฟนะครับ จูนควันเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวออกมาลองอีกรอบนะครับผม คันเร่งตึงไว้
ตึงกว่าเก่าครับ
<laughs> ตึงกว่ารอบแรกวะ
แม่นครับ
โอ้ขวนสวมไปแล้วขัด ก็ลื่น แรงดันตึงเลย
ตึงกว่าเก่าครับรอบนี้ มาไวแห้งเปิดเลย
ในสวน remap ได้แต่มีเสือ ให้หนึ่งตัว โอเคนะครับสำหรับ remap เดี๋ยวเช็คงานนะครับ ครับจะมี remap ทำท้ายรางแล้วก็ติดวัด boost นะครับ มีอยู่3รายการ โอเคนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจงาน remap ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ครับ หรือรถมีปัญหาก็เข้ามาปรึกษาได้นะครับร้านนัดอะไหล่ซิ่งแถวตลาดเจริญศรีวิเรนครับผมโอเคส่งงานนะครับ